ไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยวจ่ายเลี้ยงเองวันนี้ ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวครับ มีเมนู
โอ้นี่ข้าวปุ้นหมูยุด
เออนี่ขอบคุณซื้อมาสามกิโลพี่มาซื้อสองกิโลบักฟินมันซื้อมากิโลนึง
เดี๋ยวผมตำน้ำ
สามกิโล
เดี๋ยวผมตำน้ำเลย
ครับ
ไปตำน้ำ
กำลังจะทำน้ำยาขนมจีนครับ น้ำยาปลากระป๋องเนาะ ใส่ปลาร้าสักนิดนึงพอเพราะพวกนี้มันไม่กินปลาร้า นี่ไม่ใส่เลยก็ได้ ที่ตำเมื่อเช้านี่กินผู้เดียวฟินมันก็บ่กินที่ตำใส่กากงูไหม ว้ายแซ่บปะยังวะ
โอ้สุดยอด เออฟินไปตลาดของเจ้าพี่วุฒิบ่ฝากซื้อปลาดุกเนาะ
ซื้อมาให้
เฮ็ดน้ำซั่วนะ อีดีสองตัวนี่
เฮ็ดหยังก็
น้ำซั่ว
อ๋อ
ปลาคอก็ได้
พี่มันซื้อขนมจีนนะ อย่างงั้นรถเป็นซื้อไปหมดแล้ว
ไอ้ผมเห็นนี่ยังวะ ไอ้ คนเหนือเขาเห็นนายพูดอะไรยังวะ เขาได้ปลานิ่นตัวละสามโลมา เขาเห็นลวกจิ้มวาซาบิ
อืม
ไอ้แซ่ปลานิ่นแซ่น้ำแซ่โซดาอู้
อ๋อ สิไปแซ่เฮ็ดหยังก็จิ้มเลยว่าดีวะ
บ่แซ่แซ่แซ่ให้มันบ่เละนะพี่วุฒิ
ที่เข้ากันบ่จิ้มวาซาบิ
เขาเขาครับ วาซาบิมันใส่ซอสนะโมเมนต์วาซาบิสดๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอกินข้าวนะ
มามามาไม่ต้องเสียใจ
ไอฟินไปกับข้าวอยู่กับข้าวคณะ
เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้กินนะ ใส่ใส่ไหมน้ำหอดแล้วลูก
ทุบป่ะ
ใส่รถยองใส่รถ
เขียงมาใส่เนาะเขียง
สัปประรดภูแล มันหลายวันแล้วนะมันกินที ทุบๆใส่ไป
ตาไปออกน้ำนะ
อืม จัดการ
โอ้หาผู้แรกว่ะ
อืม สัปประรดภูแล
มีดเดี๋ยวมีดไอ้ง่ายไม่เถอะ
อืมเนาะ ใส่ไปนั่นแหละ
จ่าครับ
wash
ผมคิดถึงจ่าเลย
โอ้เองไปตัดไม้หรือไปแทงบอลวะ
ผมคิดถึงจ่าเลย
ฮะ
เอาเอาเลยเอาไว้ก่อนหรือว่าจะหรือว่าจากคืนนี้
ของวันนี้ด้วยของวันนี้ด้วย
ไม่ไม่ของวันนี้เดี๋ยวเลยจ้า
ฮะ
ผมซื้อขนมกวนของวันนี้
เออได้
ผมผมผมกดทีละพันแล้วเนี่ยไม่ใช่กล้ากล้ากดนี้เลย ก็จัดไว้แล้วว่าวันนี้
เมื่อคืนนี้ดูดูจ่าดูแค่หมักเซยตัวเดียวพอเลยจบ
คืนไหน
สี่ห้าใบของไอ้เทนก็มีหมักเซย
จ้าเดียว
ของเองก็หมักเซยของไอ้ล้อก็หมักเซยเออ
ทำไมอะ เมื่อคืนเหรอ โอ้ตาตาตาเออมี
หมักเซยตัวเดียวนะ
ตามีแบบว่าไม่เข้า ตักทีมันโอ้มันปาเลย
ฮะ
เมื่อคืนไม่เข้าตักทีมึงจ้ะตาได้ตังค์ด้วย
<laughs> ไม่มันต้องมันต้องเจ็ดคู่ เจ็ดคู่อ่ะถ้าไม่เข้าสักทีมอ่ะเขาจะคืนเงินให้
เอามันก็เหมือนอันนั้นเลย
เบอร์
ถ้าถ้าเองผิดถ้าเองผิดหมดมันก็เหมือนถูก
เบอร์มันด้วย
อืม
ใช่ครับ มูเดียว
ดีดีก็เป็นอ่ะ
เพิ่งกลับจากมันกลับไป
อะไรเลาะเสียชื่อหมดเลยไปถึงนู่นแล้วมึง
เมื่อคืนเกี่ยนอกร้อย
ห้าร้อย
เราได้สั่งไหม
อกร้อยได้ของล็อกด้วยอ่ะ
เอา
ใช่เหรอ
ครับอกร้อยครับของผมมันของผมมันสามตรงแล้วก็ของแล้ว
เออ แล้วนี่แล้วนี่รวมของไอ้ล้อได้ไหมนะ
ไม่หกร้อยหกร้อยเมื่อคืนครับ
เออ
แล้วก็หกร้อยนี่เดียวครับยังไม่จ่ายทีครับ
ไม่แล้วของไอ้ล้อรวมอันเนี้ย
รวมรวมนะรวมรวมทุกครั้งครับ
เดี๋ยวจ่ายทอนให้สี่ร้อยนะ
ครับเอาไว้ก่อนก็ได้
กินไหมละมึงมองตาจ่าตาคงขวางยังวะมึงนี่
คนนี้
ฮะ เฮ้ยกี่นิ้วนี่
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งครับ
หนึ่งเนี่ยสองนี่แค่นิ้วมือจ่านี่
จ้าจ้าผมจะทอดหมูผมจะทอดปลาหมึกนี่ได้ไหมนี่หรือจะไม่ให้ให้กินแล้ววันนี้
ได้ นี่เขาจะทำน้ำยาขนมจีนอยู่ดู
โอ้
ไม่กินเลยเหรอ ฮะกินไหมขนมจีนน่ะ
แล้วขนมจีนเดี๋ยวจะทำน้ำแกงยังไงอ่ะ
โอ้จ่าน้ำยากะทิ
โอ้ ไอ้มิ้งเหรอไอ้มิ้งเหรอ มามามาแล้ว
ไม่ใส่ปลาร้าวันนี้ไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่ปลาร้าแน่นะจ๊ะนะ
เออ
ไม่ไม่ใส่ปลากระป๋อง
ใส่ปลาป๋องแทนได้ไหม
ได้ครับจ้ะ
โอเค
ไปกินข้าวเสร็จไปกินข้าวเสร็จ
เดี๋ยวผมรอวันนั้นนะ
เบาไม่ทำเตียงอีกอันนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมนอนผมไม่ชอบนอนเตียงครับเมื่อยนะ ไม่เดี๋ยวไอ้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 ปิดมันลาออกก่อนเดี๋ยวผมจะออกครับ
มันได้มามันมันไม่สุกอะเนาะ
ผมจะผมจะไปขึ้นบ้านใหม่
มันเอามาตอนตอนเขาเอามาเขาไม่สุก
เออ
เพราะว่าไอ้ปิดมันก็จะออกแล้ว
ของไอ้กีมันกองพลใช่ไหม
มันเลยไม่ไม่ ไม่หวานหน่อย
เออ
แต่โอเคหวานหวานเปรี้ยว
เขาไม่
โต๊ะมันตังเลย
โอ้กินผู้เดียวครับ
ๆนี่เด้หัวนึงอ่ะ
อ๋อ
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกินอันนี้แล้วครับเว้ย แมวไม่กินนะแมว เดี๋ยว
เอาเครื่องเครื่องที่มึงตำเมื่อกี้ใส่
เดี๋ยวรู้มั้ยเนี่ย
ปอกหอม
ใส่แล้วใส่ละ
ใส่พริก
มันเดินเราเดินดูครับมัน
ใส่กระทะ
ใส่อย่างเนี้ย
ใส่เครื่องที่ตำเมื่อกี้นะ
ใส่แล้วครับ
เดินได้เลย
ฮะ
ใส่อย่างนี้ป่ะเนี่ย
ใส่แล้ววะ ปอกหอมใส่นะ ใส่เป็นหัวเลย
ผงนัววะ
อืม หอมได้ก่อน อ๋อลืมรสดีเดี๋ยวเดี๋ยวรสดีฮะ
ไม่ได้รู้ไหม ฮะ
มันต้องใส่เอกคะน้อก่อน
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวดู
โบโบพี่วุฒิใส่กล่องมาได้
เดี๋ยวไหม
ใส่กล่องมาได้
ไม่ยัง
เข้มเนี่ย ทำอย่างนี้มัน มันถุง
ฮะ
เข็มหยัง
เดี๋ยว
ทุบบอนี่
อืม
ปลาบางๆใส่
ลองมาตามมาอยู่ดิ
ตำลงมา
จ่าตัวให้ผมนะครับ
เอาเลยไหมตังทอนเอาเลยไหมจะทอนให้จะใช้
ไม่เป็นไร
ใครจะใช้จะทอนให้ ตั้ม
ป้า
ตั้ม มึงนั่งกินข้าวเหมือนบทอะไรตายอยากนะตั้ม ฮะ มึงนั่งกินข้าวหนูหูยังกันนั่งกินอยู่ในงานศพนะ
ตามหัว
มามากินขนมจีนได้ ขนมจีนขนมจีน
อยากกินหมดเลยจากรถคนเดียว โอ้โห
ก็นั่นน่ะหัวนึงนั่นน่ะ
โอ้โห
เนี่ยกินได้
ไปดูนะโจ
ไม่ลง
มันอยู่ตั้งนานแล้วไม่กินพอจะกินได้ไหมนี่นี่นี่หัวนี่
ผมอยากกินที่จานิดนี่
นั่นแหละมันขี้เกียจลิดนั่นแหละ
คุณโดน ไปรถน้ำที่
แต่ผมไม่หลายยังเสียบ ทำแบบขี้เหล้าครับโอ้ยไม่ใช่ครับทำแบบบ้านๆนะครับ
นั่น เปิดปลากระป๋อง ไอ้ตำน้ำเอาเอาตอนมันมาตำให้มันละเอียดละเอียด ใส่ทั้งน้ำแหละ
พยายามก่อนนะครับ
น้ำปลากระป๋องใส่เอาตอนมาตำกัน มันจะได้ละเอียดละเอียด
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนาง
อันเป็นแท่นนั่นอันเป็นแท่งนั่นเขาเขา ส่งมาก็บ่แน่ใจอยู่ว่ามันเป็นหมูหรือว่าเป็นเนื้อ
เอา
เพราะว่าร้านเขาเป็นคนไปซื้อ แล้วก็ส่งเลย
แต่ว่าผมมา บ่เนี่ยกับปลาหมึกอย่างนี้ดีครับ
มันบ่น่าเป็นหมูหรอก
บ่แม่นครับเอาหมูมาเฮ็ดแนวนี้โอ้เจ๊งตายพอดี
นี่บ่ที่เขาเอิ้นสิ้นหลอดสิ้นหลอดฮะ
บอย บอครับจีหลอดนี่เป็นพวง โอ้จีหลอดขายดีอยู่ซั่นครับ
เออ
บ่ยังฮอดนี่หรอกครับ
ยี่สิบบาทพอหน่อย
เขาสิฮู้กันครับบ่ยังไปซื้อ
ตำปลากระป๋องก่อนนะครับตำปลากระป๋องให้มันละเอียดใส่เลยใส่เลยพอแล้วได้แล้ว ไม่ใส่น้ำปลาร้านะเพราะเดี๋ยวพวกนี้มันกินไม่ได้
นี่ใส่น้ำปลาครับ
กะทินั่นไหม นู่นนู่นอันสีเขียวเนาะ เอาตักน้ำในหม้อนี่ล้างครก เดี๋ยวน้ำยาขนมจีนเรา ปกติมันต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยนะ แต่นี่มันมี ทหารก็ไม่กินปลาร้าแล้วก็เลยวันนี้ไม่ใส่ปลาร้า มันจะได้กินด้วยกันได้ เป็นน้ำยาไทยไปเลย ผงชูรส นี่จะใส่ปลาร้านี่
ใส่แล้วครับพี่วุฒินะ
ฮะ
รสดี
ใส่ไปแล้ว
ฮะ
ใส่ไปแล้ว
พี่วุฒิใส่ตอนไหนอ่ะ
ก้อนรสดีข้าวน้อก้อน
โอ้ก็นัวด้วยบ่ต้องใส่น้ำปลานะจัน
อืม เออต้องชิมมันกัน
ปลายทับปีครับ
เอาคนๆแล้วก็ชิมมันดู
อืมอย่าเพิ่งนี้ล่ะมันบ่ทันละลาย
นี่ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนี่โอ้ยแห้งหอมครับเนี่ย โอ้ยพริกบ่ตำเลยนะตำบ่เนี่ยพริกอะ
ยังมาตำแบบทหารครับ
โอ้ย มันสิเผ็ดอย่างเนาะ
ใจเย็นเดี๋ยวมันออกครับ
ไอพริกผงใส่น้ำเดียว
ให้มันละลายออกครับ
นั่นถุงพริกผงนั่นถุงแดงๆนะ
พี่ผมผมว่าต้องรสดีพี่
ฮะ รสดีป่ะรสดีมีบ่ล่ะ
นี่ครับ รสดีรสอย่างวะรสไก่ ตัวนั้นแก่ดิพี่รสดี
มันแก่แกนด้วย
แก่เลยมั้ง บอลมันมีฮอแก่อะ รสดีรสไก่ บนนั้นนี่บนคือบนนั้นออกเครื่อง
อืม ไปรวดใส่หลายแซ่บหลาย หิวน้ำอยู่บัดขึ้นเนี่ยมัน นั่นแหละได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย แค่นั้นกินได้
อาซีมีแค่นึง
ยังใส่น้ำปลาร้ายังสีหอมครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินนะครับ